เอามื้อนี้
เมื่อนี้ที่ว่าหาอันลองงมอันหัวบัวนะครับเนี่ยมาหาหัวบัวลองแต่นั่นเบิ่ง
เนี่ย
ในอัน
ลองไปปลูก
ลองไปปลูกเบิ่งอันในอัน แนวความคิดว่าเขาสิไปปลูกได้มันสิเป็นแบบไหน แต่ว่ากำลังหาอยู่ครับเนี่ยมันสิได้บ่ ในหัวบัวของเขาเนี่ยเขาสิไปปลูกเขาไปล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วเนี่ย
อย่าปากอย่าปากอย่าปากฮอดพุ่น
เออ เขาอยากลองเบิ่ง เขาลงมาในหนอง สิลองมางมเบิ่ง นะ แล้วไปปลูกน้ำสาครับอันเพื่อเขามี ปุ๋ยป่านั่น อันนี้มาขอเพิ่นนะครับเนี่ยมาขอแล้วบัดนี้เขาอยากไปปลูกว่า พื้นที่ของเขามันบ่มี
พุ่นตั้งแต่เงาใหญ่
เขาอยากมาขอเพิ่นไป ปลูก บ่ได้ซื้อได้ขายครับเนี่ยมาขอเพิ่นไปซื้อ
เนี่ยไอ้วันบ่มี
เพิ่นนั่น เพิ่นให้ ก็เลยพากันมางมเอาเด้อครับเด้อเนี่ย
เออ อันนี้งมหัวบัวเด้อครับเด้อ
มันก็น้ำมาลึกบ่นั่นน้ำซ้ำนี่เพิ่นยังปลูกได้บัดนี้เพื่อจะได้ ไม่เชื่อ
แต่ว่าอันนี้มันแพร่หลายแล้ว มันแพร่หลายมันแพร่หลาย ก็เลยมาขอเพิ่น
โอ้เริ่มได้แล้วบัด ไป นั่น งมไปเพื่อเขาอยากไปแพร่พันธุ์ของคนเขาติด นั่นได้กินสายมัน
เนาะ โอ้ลงทุนคักมือนี่
ครับผมติดตามอันนั่นเด้อของอัน นั่นสุวัสดิ์ครับ สุวัสดิ์พูลสวัสดิ์ครับ หาไป เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติไว้กับสิ่งแวดล้อมไว้แน่ กับความหมายที่ว่าเขาก็หาไป
ครับ
ความหมายที่เรียกจะได้หัวบัวนะครับเนี่ย ได้หัวบัว เพื่อเขา ปลูกไว้ได้ กินสายมันถือครับเนี่ยความหมายเขาได้กินสายไปต้มไป ยำไปผัดกระแซบนะครับเนี่ย
แก้ว
กินสดก็ได้เนี่ยครับเนี่ย นี่ความหมาย หากินสดรสก็ได้ หาเขาน้ำสะอาดน้ำเลิกน้ำอันนั้นดีเขาก็จะนั่น แล้วขาย เขาก็มีอันนั้นเพอเผลอมีรายได้ประกอบไปในอัน
กินกับตะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บบ่
กับตำหงตำมักละกว่าก็แซ่บครับ ได้ ครับผมเดี๋ยวอัน ไอผมขอวางนี่ไว้ก่อน ผมบ่อยก่อนความสิฟ้า
ไม่จะไปซูนเด้อจุ่มน้ำนี่เรียบร้อยดิ
บ่จูน
หันกล้องกัน มาทานตัวละ คือเว้าเป็นว่าเว้ากล้อง เอาลงทุนไทยแนะนำเด้อครับมือนี่
ครับผมก็ความหมาย ก็ ไปเที่ยวมันวิถีชีวิตของงาน ก็ถือว่าชนบทแน่ก็นั่นเขาหาไปเพื่อการยังชีพ
อย่าว่าชนบทคันว่าชนบทนี่คือสั่งบ่จะเจริญนี่ล่ะ
ของ โอ้ ครับนี่ ก็หาเพื่อไปนั่นช่วงนี้มันนั่นหลายอย่างที่มาลุ้มเราเขามาน้ำเฮาน้ำโควิดทั้งอย่างเนี้ย มันก็คอย เพื่อชีวิตเฮา ที่นั่น พยุงชีวิตไป
สิมีอยู่มีกิน
ให้ไม่อยู่ไม่กินให้อิ่มปากอิ่มท้องแล้ววันปากท้องผู้เดียวครับผม ก็เลย
โอ้
นั่นคือว่า แต่ แนวความคิดนี่ผมว่านี่ชั่วสิได้ นี่ผมว่าเนี่ยชั่วมันสิงอกเงยมาซ้ำนี่ อันนี้เรียกขออนุญาตเพิ่น ที่แรงที่หมวดผมมานี่มันก็เป็นของเพิ่น ได้ขออนุญาตแล้วบัดนี้
ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ มาขอเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นอนุญาตว่าให้ ก็พอได้มาอ่านงบเอาสิครับเนี่ย เนาะเพิ่นว่ามีมาอยู่แล้วตั้งแต่ ดั้งเดิม
จกเอาไต้เงานี่ ตัวเห็นบ่หัวน้อยๆปุ๊บเห็นบ่มันแค่เอาเป็นกรอบไงนี่
มันก็เลย นั่น วิธีไฟ ทำการดำรงอยู่ไป ของที่ครับเนี่ยคอยเฮ็ดไปเอา เพราะว่ามัน เพิ่งเริ่มต้นครับเนี่ย เริ่มต้น
จึงจะคัน เพิ่งเริ่มต้นล่ะจะได้หาหัวมันอยู่นี่
ครับ เอาเนี่ย
โอ้โหมันหนาอีหลี
ยกกล้องมาเนี่ย ยกกล้องมาเนี่ยโอ้ยยังไง ยกกล้องมา โอ้หลายอยู่เอาสิ เพิ่ง อยากทดสอบทดลองเมืองครับเนี่ยความหมาย อยากทดสอบทดลองเมืองว่าความจริงแล้วมันสิสำเร็จว่ากะยังด่วนสรุปว่าได้ครับเนี่ย ยังด่วนสรุปว่าได้ ต้องห้อนที่อยู่อ่ะ
ฮอด
ตรงใต้เงา
วิถีชีวิต เนี่ยก็ชนบทที่โอ้ยจะว่าคันว่าชนบทคงสิบ่เจริญนี่แหละ
ครับผมก็เคยจังซี่นะครับอันนะครับปรับปรุงคือว่า ความลงทุนนี่มันหน่อย เขาก็เลยอันขอน้ำ แบบว่าญาติเพื่อนบ้านขอเพิ่นเนื้อเพิ่น มีสิ่งหนึ่ง ก็ต่างใส่ต่างแลกเปลี่ยนกันครับเนี่ย ความหมายเพิ่นมีโน่หนึ่งเขามีโน่หนึ่ง เขาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อมีนี่ก็ขอเพิ่น แล้วเขามีโน่หนึ่ง ก็ความหมาย แลกเปลี่ยนกันไปครับอัน วิธี ครับ เขามาขามใหญ่นะครับเด้อเขามาขามใหญ่ สวัสดีพูลสวัสดิ์ครับ กำลังหาครับกำลังหาไปเรื่อยๆ กำลังหาที่หัวบัว หาที่สิ่งนี้ต้องการหา หัวบัวนะครับ หาไปหาไปเรื่อยๆ มันก็ตามวิธีแบบว่าเขาก็ค่อยหาไป มันบางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ตั้งใจเนาะ เขาก็ค่อยหาไป ค่อยทำไปได้เทื่อละหัวสองหัวไป
โอ้โห
มันก็ความหมายคือว่าเขาก็บ่ได้ นั่น แล้วเขา
โอ้
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้ นั่นไว้อันนี้ คือว่ามาขอเพิ่นนะครับเนี่ยมาขอเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่แพง เนี่ย มาควายงมเอา
ฝากไว้ในเด้อครับเด้อ
ครับผม ฝากไว้ในเด้อครับเนาะหนังอันนั่นน่ะ สวัสดิ์พูลสวัสดิ์เด้อครับ เจ้าไหนก็ ติดตาม เบิ่ง
ช่องพูลสวัสดิ์ Channel เด้อ
ครับผม ก็จึงงมไปก็อีกสิใช้เวลาโดนเตียวอยู่ครับเนี่ย ตอนนี้อันที่ กำลังอยู่ตอนนี้เวลา14 โมง 14 โมง 10 นาทีครับ บ่าย 2 10 นาที เที่ยวก็เฮ็ดไปก็ว่ากะจิค่ายคำแรงหมดแล้วครับค่อยสิได้ว่ากันนั่น กลับเมื่อบ้าน งมเอา บัวเลยครับ พอดี งมไปเรื่อยๆ ได้ ก็ว่าพอสมควรพอเหมาะสม พอผลไป ไปกลับคืน โอ้นี่ก้อนหินตัวนี้มันบัว <laughs> โอ้ ตลกนะครับเนี่ยโอ้ ผมงมขึ้นมามันนึกว่าไม่หยังมันหัวบัวไปได้มันก้อนหิน <laughs> โอ้